ชีวิตเราอะถ้าเราอยากจะไปถึงความสำเร็จนะ มันไม่มีคำว่าพร้อมหรอกครับ อย่ารอให้เราพร้อม แต่จงฮึดขึ้นมาลุกขึ้นมาครับ แล้วก็แบกภาระของเรา แล้วก็สู้มันไปเรื่อยๆครับฉะนั้นคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาจะไม่มาน้อยอกน้อยใจ มาน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมต้นทุนฉันต่ำภาระฉันเยอะโอกาสที่ฉันจะประสบความสำเร็จ มันมีน้อยกว่าคนอื่น เมื่อไหร่ที่เรามัวแต่มานั่งน้อยใจ เราก็จะยิ่งบั่นทอนกำลังใจ แต่คนเหล่านี้เขาตื่นมาปุ๊บก้มหน้าก้มตา รู้ว่าวันนี้ฉันต้องทำอะไร ฉันก็ลุกขึ้นมาทำไปทำไปทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวก้มหน้าก้มตาทำไปทีละก้าววันหนึ่งเขาก็จะไปถึงเส้นชัยความสำเร็จที่เขาตั้งใจไว้ครับ ฉะนั้นจงอย่าคิดถึงว่าเรามีอะไรน้อย แต่เราจงลุกขึ้นมาให้กำลังใจตัวเอง แบกภาระตัวเองแล้วสู้ต่อไปก้าวไปวันละนิด เดี๋ยววันหนึ่งเราจะไปถึงเองครับ